สวัสดีค่ะพบกับป้าถานะคะวันนี้ป้าถาจะมาผัดพริก ไก่นะคะเครื่องในไก่แล้วก็เนื้อไก่ น้ำมันรำข้าวค่ะ มาทำด้วยกันเลยนะคะทุกคน อาหารบ้านๆของป้าถานะคะป้าถาก็จะทำแนวสุขภาพเนาะ อันนี้ตำพริกกระเทียมนะคะ ของป้าถาก็จะทำเป็นแนวอาหารเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน คั่วพริกให้หอมก่อน อันนี้พริกกระเทียมป้าถาจะตำหยาบๆมันจะได้ไม่เผ็ดมาก อันนี้คือไก่แล้วก็เนื้อไก่ด้วยนะคะเครื่องในกับเนื้อไก่ แล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลย มันเป็นเครื่องในไก่กับ เนื้อไก่นะคะ ป้าถาจะกินเนื้อไก่ลูกๆเขาจะกินเครื่องใน ป้าถาเลยใส่สองอย่าง คนที่เป็นไขมัน ความดันอันนี้จะกินเครื่องในไก่ เครื่องเครื่องในสัตว์ทุกชนิดไม่ได้นะคะทุกคนกินได้แต่ว่ากินจะกินมากต้องกินน้อยๆนะคะ อย่างป้าถาก็คือกินบ้างนิดหน่อย แต่จะไม่กินมากนะเพราะว่าป้าป้าถาเป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะคะ ป้าถาเลยจะทำแนวอาหารเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน อย่างที่คนรู้ๆกันเนาะป้าถาอาจจะมีโรคประจำตัวมากกว่าคนอื่น ป้าถาก็เลย ต้องกินอาหารที่ควบคุมอาหารไปในตัว การทำกับข้าวป้าถาก็จะใช้น้ำมันรำข้าวแล้วก็ใช้แค่นิดหน่อยนะคะป้าถาจะ อ่าเรียกอะไร จะคุมไว้จะคุมจะใช้น้ำแทนเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันมันเยอะเกิน ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้เครื่องในมันสุกนะคะทุกคน โอ้โหน้ำไก่มันออกนะทุกคนป้าถาไม่ได้ใส่น้ำนะ น้ำไก่มันออก เดี๋ยวเราใส่น้ำตาเอน้ำ ใส่เกลือชมพูก่อนนะคะ เกลือชมพูนี่จะไม่เค็มนะทุกคน ก็อย่างบอกก็อย่างว่านะเกลือชมพูมันจะมีได้ธาตุอาหารหลายๆอย่าง เดี๋ยวก่อนจะใส่ผักและถายปรุงก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ ก็น้ำตาลทรายขาว เฮ้ยน้ำตาลทรายแดง <laughs> ขอโทษขอโทษน้ำตาลทรายแดงนะคะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็น พริกสดนะคะพริกเม็ดใหญ่ แล้วก็หอม <coughs> หอมหัวใหญ่นะคะ รสชาติก็ตามที่เราต้องการนะคะทุกคน เรากินรสชาติยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะคะไม่ต้องเลียนแบบกัน ของป้าถาก็จะกินรสไม่เผ็ดไม่จัดมาก แต่ว่าทุกอย่างต้องสุกผักต้องสุก แครอทนะคะ ป้าถาต้องให้ผักสุกสุกทุกอย่าง ผักสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นแล้วท้องมันจะอืด ถ้าถ้าถ้าใครที่แบบว่าลำไส้ดีอะไรดีก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ กินผักกรอบๆก็ได้ แต่ของป้าถานี่คือลำไส้มันทำงานหนักไม่ได้ ก็กินตามที่ทุกคนต้องการนะคะ แต่ของป้าถาจะเป็นเพื่อสุขภาพนะคะ อาหารของป้าถาจะเป็นเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน ใส่น้ำนิดนึง ป้าถาไม่ได้ใส่น้ำปลานะป้าถาใส่ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลา แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ป้าถานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ